สำบายดีพ่อแม่ออกเมิดทุกคน คันสิว่าไปแล้วช่วงนี้ครูบาเองก็บ่ได้พอมีคลิปมาให้ออกตนญาติโยมได้เห็นพ่อปานใด เพราะว่าตัวครูบาเองสุขภาพก็บ่อยากแข็งแรงเลยบ่สู้มีเวลาเฮ็ดคลิปมาให้ออกตนญาติโยมพอได้เห็น มาในคลิปนี้ตัวครูบาเองพร้อมด้วยพ่อแม่ญาติพี่น้องได้ลงมาเคียนเครื่องมาถวายเครื่องอยู่ที่วัดบ้านเกิดของครูบา อยู่ที่บ้านนาพนังเมืองบัวลภาแขวงคำม่วน ผู้ใดที่เห็นครูบาใส่สายฮัดแอวอยู่แอวของครูบานั้นก็คือสิแปลกใจ อันนี้บ่แม่นแนวอื่นเด้อครูบาเองและแม่นเป็นกระดูกทับเส้นและแม่นต้องได้ใส่สายฮัดแอวนี่ฮัดไว้ เพื่อว่าให้เล็กอยู่ทางหลังนั้นคลึงกระดูกหลังไว้เพื่อบ่ให้ความเจ็บปวดของกระดูกทับเส้นนั้นมันลามลงขา การเป็นกระดูกทับเส้นนี่แม่นเจ็บอยู่แอว ลามลงขา ลงแข้ง และลงตีน แม่นครูบา ปีนี้ครูบาเจ็บแฮงเลยกับกระดูกทับเส้นนี้ บางเทื่ออาจจะมีคนถามว่าเหตุใดครูบาฮู้ว่าเป็นกระดูกทับเส้น ตัวครูบาเองนั้นเคยไป เอ็ม อาร์ ไอ อยู่ห้องหมอ หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียงอยู่เวียงจันทน์มาแล้ว พอผลกวด เอ็ม อาร์ ไอ ออกมาแม่น ตัวครูบาเองเป็นกระดูกทับเส้น และในปัจจุบันนี้ครูบาเองก็ได้มีการรักษาและความเจ็บปวดก็แม่นไข้ขึ้นมาหลายแล้ว อาการของกระดูกทับเส้นนี่บ่แม่นครูบาหาก็เป็นได้ ปัจจุบันนี้ครูบาอายุ ยี่สิบสาม ปีครูบาเริ่มเป็นมาตามที่ครูบารู้สึกได้ก็แม่นตอนอายุ สิบแปด ปี ตอนนั้นก็คือหลายคนเห็นแหละตัวครูบาเองก็แม่นตุ้ยแฮงพอรู้สึกเป็นมาแล้วมันสิเป็นเป็นดีๆหายๆ ปีนี้ดี เดือนนี้ดี ก็เป็นหายไปหายมา แต่ว่ามาปี สองพันยี่สิบสาม นี่แม่นเจ็บแฮง อากาศแบบนี้มันสิเจ็บแฮงก็แม่นตอนยามหนาวนี่เวลาเช้าๆอากาศเย็นหนาวนี่แฮงเจ็บ คันผู้ใดเป็นกระดูกทับเส้นย่างบ่อยากได้นี่ครูบาแนะนำที่สุดเด้อให้เอาสายฮัดแอวนี่มีเหล็กครึ่งหลังไว้อยู่ทางหลังนี่มาฮัดแอวไว้ เพื่อว่าให้นั่งได้ประมาณ สามสิบ นาที และเฮ็ดให้เฮาพอย่างไปมาได้ที่สำคัญห้ามย่อหนักเด้อประมาณกาย ห้า โลขึ้นไปนี่ห้ามย่อเด็ดขาดคันห้าโลลงมาแล้วแม่นพอย่อได้อยู่ ตัวครูบาเองก็ขอขอบใจเมื่อทุกคนได้อยู่ทาง Facebook ที่ได้คอมเมนต์ให้กำลังใจให้ครูบาดีเซาไวๆตอนที่ครูบาได้โพสต์รูปนอนห่มยาพื้นเมืองในมื้อนั้น ขอขอบใจหลายๆ ขอให้พ่อแม่ออกเมื่อทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงบ้านนี้มาต่อการเคนถวายเครื่อง ผู้ใดได้เห็นคลิปของครูบาก็ให้ได้บุญน้ำเดียวเมื่อทุกคน การเคนถวายเครื่องในครั้งนี้แม่นตัวครูบาเองนั้นได้มาปัวกระดูกทับเส้นปัวพื้นเมืองอยู่บ้านครูบาพิและทางครูบาแน่ทั้งพ่อแน่ทั้งแม่แน่ส่วนเดียวลงมาเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญในครั้งนี้ก็แม่นเฮ็ดพระเข้าทิพย์อยู่สองพาที่ทุกคนกำลังเห็นครูบาแม่ครูบาและก็พ่อครูบาอยู่ทางหลังนั้นกำลังแต่งพระเข้าอยู่แต่บิดแล้วว่าว่าสิมาตอนเวลาเจ็ดโมงเช้าก่อนเพิ่นจังหันเนื่องจากว่าข้าวเวียกหลายแน่ก็เลยบ่ทันก็เลยพาเดียวมาตอนเวลาเก้าโมงส่วนอาหารที่ใส่พระเข้าในมื้อนี้ละแม่นเป็นอาหารที่แม่กับพ่อครูบาเป็นคนเฮ็ดแน่และก็อาหารที่ซื้อมาจากตลาดแน่พอได้ร่วมกันแล้วก็เป็นหลายๆอย่างก็สาธุเป็นบุญพอแต่งพระเข้าทิพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แม่นย่อขึ้นมาจัดท่าเอาไว้ให้ยพ่อเพิ่นลงมารับอ่ะย่อขึ้นมานี่แม่นพ่อครูบาเป็นคนย่อขึ้นมาเพราะว่าส่วนตัวครูบาเองนะแม่นเจ็บแอวอยู่ย่อบ่ได้วัตถุทานในการเฮ็ดบุญในมื้อนี้ละแม่นมีพระเข้าสองผ้าต้นกาลพฤกษ์สองต้น บาทสองหน่วย ผ้าไตรสองซุ่ม พร้อมด้วยข้าวต้มขนม และเครื่องอยู่ในใจบาตร ตอนนี้แม่นกำลังแต่งขันห้ากะเกียมสถานที่เพื่อให้ยาพ่อเพิ่นลงมารับ ส่วนว่ายาพ่อเพิ่นได้แม่นทางพ่อครูบาได้ไปมนต์มาแล้ว พอได้กะเกียมเครื่องที่จะถวายยาพ่อเพิ่นก็พอดีได้ลงมาเลย อันนี้แม่นยาพ่อคำแดงเด้อ อยู่ที่วัดแสงสว่าง บ้านนาพะนัง เมืองบัวละพา แขวงคำม่วน สุขภาพเพิ่นก็แม่นแข็งแรง ส่วนว่าอายุก็เพิ่นก็แม่นแก่หลาย ส่วนตัวครูบาเองก็แม่นบารมีของยาพ่อเพิ่นที่ได้ส่งไปร่ำไปเรียนหนังสืออยู่ทางในเมือง ก่อนที่จะถวายวัตถุทานให้กับเพิ่น ทางตัวครูบาเองก็แม่นได้มีขันห้าสักเคเทวดาลงมาไหว้พระคุณพระศรีรัตนตรัยก่อนจะเข้าสู่การถวายเครื่อง
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
พอได้ไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แม่นได้ถวายวัตถุทาน และทางยาพ่อเพิ่นก็ได้ซักอนิจจาบังสกุลและให้พรหยาดน้ำก็ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยในการเฮ็ดบุญถวายเครื่องในมื้อนี้ ออกตนญาติโยมผู้ใดที่ได้รับชมคลิปของครูบา ก็ขอให้ได้บุญนำเดียวหมดสุคนเด้อขอบใจทุกคนที่ได้ติดตามกดไลค์กดแชร์อยู่ทาง Facebook TikTok และ YouTube ของครูบา ก็ขอขอบใจหมดทุกคน เวลาครูบาได้ไปไสได้เฮ็ดหยังเทื่อหน้า และครูบาจะเฮ็ดคลิปแบบนี้มาฝากให้กับทุกๆคน